สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์มีจัดส่งรถรุ่น L3218 นะคะก่อนการจัดส่งรถนะคะ เช่นเคยกุ้งจะ พาลูกค้ามารีวิวรถก่อนการจัดส่งนะคะ เพื่อให้ลูกค้านะคะที่กำลัง ตัดสินใจอยากจะกำลังมองหารถไถมือสองแล้วไม่สะดวกเดินทางมาดูรถอยากซื้อออนไลน์นะคะ จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับร้านพูนเสมอนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L3218 ไปพร้อมกันกับใบดันหน้าแล้วก็ผานตัดหญ้านะคะค่ะก็ขอขอบพระคุณลูกค้าจังหวัดตราดมากๆเลยนะคะ ซึ่งครอบครัวนี้นะคะ ซื้อเป็นคันที่ 2 แล้วนะคะสำหรับ รถไถนะคะ ซื้อจากร้านเราเป็นคันที่ 2 แล้วขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ รถคันนี้นะคะจะเป็นรถปี 63 นะคะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำสีนะคะค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรามีการเปลี่ยนกรองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนส่งนะคะกรองน้ำมันกรองเครื่องกรองอากาศกรองโซล่าเปลี่ยนหมดแล้วนะคะค่ะยางนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ยังสวยอยู่สีรถเป็นสีเดิมทั้งหมดนะคะ อาทิตย์นี้นะคะรถรุ่น L3218 ออกไปแล้วทั้งหมด 6 คันนะคะ ตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถรุ่น L3218 นะคะ รถคันนี้772 ชั่วโมงนะคะค่ะ ห้องผู้โดยสารทั้งหมดนะคะ เดิมๆทั้งหมดหลังคาก็ยังอยู่ในสภาพสวยๆอยู่เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ราคา 380,000 นะคะ ได้ไปในสภาพนี้นะคะ เป็นแบบสภาพป้ายแดงเลย แต่ราคาประหยัดไปแสนกว่าเลยนะคะ ค่ะ ไล่ดูไปนะคะยางอยู่ที่ 95% เลยนะคะ 95% ขึ้น สีเดิมทุกอย่างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านท้ายลูกค้าไปพร้อมกับตัว ตัดหญ้านะคะ ค่ะรถคันนี้จะส่งช่วงบ่ายนี้นะคะ ไปพร้อมตัดหญ้า LCS ขนาด1เมตร10นะคะ ถ้ารวมกล่องขนาด1เมตร20นะคะ ค่ะ หัวเกียร์อยู่ที่ 40 แรงนะคะ ถ้าราคาขายนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาขายของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 24,500 บาทนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นแล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับตัดหญ้าได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ ราคา 24,500 บาทนะคะ ไปพร้อมกับยอยสลิปคัทนะคะ ช่วงท้ายรถนะคะก็สวยๆเลยนะคะค่ะ ไม่มีดามนะคะ ไม่มีหักนะคะสำหรับตัว ท้ายรถนะคะ ค่ะยางตัวไฟท้ายไฟเลี้ยวมาจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ยางติดคู่ตัวรถมาทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ วันนี้จริงๆแล้วมีส่ง 2 คันนะคะ ลูกค้าจังหวัดตราดทั้ง 2 คันเลยแต่ตัวนึงยังเก็บอยู่ไม่เสร็จนะคะ ตัวนี้กุ้งแอบเอามารีวิวก่อนเพราะเดี๋ยวบ่ายโมงปุ๊บรีบรถรีบขึ้นไปไม่ได้เอามารีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ ค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 380,000 บาทนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ L3218 ยังพอมีให้ลูกค้าได้เลือกอยู่นะคะ แล้วก็จะมีเข้าใหม่เดือน อาทิตย์หน้านะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถรุ่น L3218 ขนาดเหมาะ กำลังพอดีสำหรับเข้าสวนนะคะ สำหรับสวนทุเรียนนะคะ เอาไปลากถังพ่นยาตัดหญ้าเหมาะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ยังมีให้เลือกอยู่นะคะ หรือว่าจะมีเข้ามาใหม่เพิ่มเติมในสัปดาห์หน้านะคะ ลูกค้าก็ลองดูได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ กุ้งขอขอบพระคุณลูกค้าในการติดตามรับชมคลิปนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ